รถเทรลเลอร์ตู้คอนเทนเนอร์ วิ่งจำนวนมากเลย เพราะบริษัทขนส่งเนี่ย เขาเปลี่ยนแบบรถนะครับ ถ้าเขาเปลี่ยนแบบรถเนี่ยเราก็จำเป็นต้องเปลี่ยนแบบถนนนะครับ ถนนที่มีไฟแดงต้องยกเลิกเป็นถนนไร้ไฟแดงเนี่ยจะรองรับรถตู้คอนเทนเนอร์รถพ่วง เพราะว่า รถเขามันหนักทำไฟแดงก็อาจจะเกิดอันตรายได้ ฉะนั้นถนนไร้ไฟแดงเนี่ยทำง่ายไม่มีคนคัดค้านทำได้ตลอดเลยไม่ต้องปิดถนนเวลาก่อสร้างนะครับ ฉะนั้นทำถนนไร้ไฟแดงดีที่สุดนะครับ ถนนหลักก็ไม่เสียด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ หลายคนยังไม่เข้าใจว่าถ้าไม่มีไฟแดงแล้วเนี่ย รถถนนรองอ่ะ จะข้ามถนนหลักได้อย่างไรนะครับ ก็จะอธิบายอีกครั้งนะครับ ตรงนี้มันเป็นสี่แยกไฟแดงนะครับ ทีนี้นี่คือถนนรอง ไอ้ลูกศรแดงๆเนี่ยเป็นถนนหลัก ถนนหลักเนี่ยเขาจะวิ่งได้24ชั่วโมงทั้งไปทั้งกลับนะครับ ถนนรองเนี่ยใช้ยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าสองข้างนะครับ ห่างไปข้างละ2กิโลหรือว่ากิโลครึ่งกิโลหนึ่งก็ได้ เพราะว่าถ้าทำใกล้มันจะสลับรถจากรถกับ รถทางหลักจะไปยูเทิร์นแล้วก็จะเลี้ยวขวาไม่ได้นะครับ ถ้าทำติดอ่ะต้องทำไปอย่างน้อยกิโลหนึ่งถึง2กิโลนะครับ รถทางรองเนี่ยเวลาเขาจะถ้าสมมุติไร้ไฟแดงเนี่ยไฟแดงตรงนี้ก็จะไม่มีนะครับ พอไม่มีรถทางรองก็ มาถึงถนนหลัก ถนนรองก็เลี้ยวซ้ายขึ้นยูเทิร์นยกระดับเกือกม้า แล้วก็ข้ามแยกไปได้ รถถนนรองจะเลี้ยวขวา ก็ขึ้นยูเทิร์นยกระดับเกือกม้า แล้วก็เลี้ยวขวาไปได้ทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับ ถ้าทำถนนไร้ไฟแดงเนี่ยถนนจะไม่เสียนะครับ เพราะรถทางหลักเนี่ยเขาจะวิ่งตลอด24ชั่วโมงไม่มีการหยุดนะครับ รถทางรองก็ใช้ยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยข้ามทุกแยกเลย ถนน ยูเทิร์นพื้นราบก็ยกเลิกนะครับ เปลี่ยนยูเทิร์นพื้นราบเป็นยูเทิร์นยกระดับเกือกม้า จึงเป็นถนนไร้ไฟแดงที่สมบูรณ์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นจันทบุรีเนี่ย มีสี่แยกที่วิศวกรเข้ามาออกแบบให้เนี่ย เนินสูงคลองทรายเขาระยาและแสลงเนี่ย ถ้ายกเลิกยูเทิร์นพื้นราบทั้งหมดทำเป็นยูเทิร์นยกระดับเกือกม้า ให้รถทางรองเนี่ย ข้าม รถทางรองข้ามแบบนี้นะครับ ปัญหารถติดจะไม่มีเลย ระยะทางจากท่าจุ้ยไปถึงปากแซงเนี่ย เป็นถนนไร้ไฟแดง รถวิ่งผ่านตลอด ตรงนี้เป็นศูนย์ลงทุเรียนด้วยนะครับ จะไม่มีปัญหาเรื่องรถติดเลย เพราะทุกปีเนี่ยรถก็จะติด สาเหตุก็คือติดที่ยูเทิร์นพื้นราบ กับไฟแดง ถ้าไม่มียูเทิร์นพื้นราบไม่มีไฟแดง รถก็จะไม่ติดเลยวิ่งผ่านตลอดนะครับ เวลาก่อสร้างก็ทำข้างๆ ไม่ต้องไปปิดถนน 30 เดือนนะครับทำข้างๆปัญหารถติดก็จะไม่มีการขนส่งก็สะดวกนะครับ ฉะนั้นถนนไร้ไฟแดงเนี่ย ถนนก็ไม่ต้องซ่อมบ่อยๆ เพราะรถถ้ารถมันไม่จอดถนนมันก็ไม่เสียนะครับ ที่เห็นรถถนนเสียที่ซ่อมกันทุกปีเนี่ย เพราะรถมันต้องคอยรถยูเทิร์นคอยไฟแดง พอจอดน้ำหนักมันจะกด ถ้ามันวิ่งไปเรื่อยๆ ระยะทางวิ่ง 80 ไปเรื่อยๆเนี่ยถนนก็จะไม่ยุบไม่เสียหายนะครับถนนไร้ไฟแดงคือทางเลือกสมัยนี้นะครับ เป็นถนนที่ปลอดภัย ไร้ไฟแดงไร้ยูเทิร์นพื้นราบทำได้จริงๆนะครับ เพราะว่าผมชอบที่วิศวกรนะเขาออกแบบให้แล้วก็บอกว่าถนนเนี่ยยังรองรับรถได้อีก 20 ปี รถติดเนี่ยไม่ใช่รถมาก ไม่ใช่ถนนแคบนะครับ เป็นเพราะไฟแดงจึงทำให้รถติด เพราะยูเทิร์นพื้นราบทำให้รถติด ถ้าไม่มีไฟแดง ไม่มียูเทิร์นพื้นราบ รถจะไม่ติดเลยนะครับ ดูที่ท่าจุ้ยเป็นต้นแบบได้นะครับ ขอเชิญไปดูที่ท่าจุ้ยนะครับ ไม่มีรถติดเลย วิ่งผ่านตลอดเลยนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านมากครับที่ดูจนจบสวัสดีครับ